เธอให้รุ่นพี่กวาดลานวัดใช่ไหมแพรว ยังไง อะไรอ่ะเออ แบ่งแบ่งกัน
ต้องต้อนรับน้องใหม่โดยการที่กวาดโชว์ก่อน ต้องทำให้น้องเป็นดูตัวอย่างก่อนรอบหน้าน้องจะได้ทำถูก
เธอไม่อายกล้องแล้วเหรอ
ฮะ
บอกป้าเขาเร่งมือดิ
แล้ว
เออจะกลับบ้านแล้วหิวข้าวแล้ว
แปดเลย
หิวข้าวแล้วเร็ว
ใช้เบอร์แปดแล้วไม่มีความละเมียดละไมเลยตอนนี้
เอาให้เป็นผู้บุคคลนะเธอ เอาสายไฟขึ้นยังโจอี้ เออเก็บเก้าอี้มีเก้าอี้ไอ้ แพ้แพ้เอาเก้าอี้ไปเก็บดิ ยกไปช่วยกัน ต่อหน้าเธอนะสองตัวนะเก็บไป นั่นแหละ เอามอมขึ้นรถด้วยมะม่วงขึ้นรถมาของฝากเขา เอาใส่ท้ายรถ เอาไปให้กูดูด้วย เพื่อนก็ฝากมามะม่วงเบาที่ไหนไม่รู้
เบาวิว
เออ เบายังไงว่ากล้ามแขนขึ้นแล้ว <laughs> โจยี่ได้กี่หัว นับหลงนับหลงงง กี่หัว สี่ห้าหัวได้ไหม
เกินครับ
โอเคอยู่นะ
ครับ
มั่นใจเพื่อนไหม แล้วเธอคนนี้ช่างแพรวกี่หัว
ได้สองค่ะ
เออมาสาย
มาสายกว่าจะมาถึง
เป็นเพราะว่าเธอใส่เสื้อไอ้นี้ป่ะ University อะไรนะ
อะไรอ่ะอ๋อ
ตอนสายเนี่ย โอ้ เออไป
อันนี้เก็บที่ไหนคะ
เอาทีละเอาไปทีละสองตัว ในใต้ศาลามันมันเป็นหนักไป
เบา
โอ้ยขาก็ไม่ดี ไอ้โจยี่บอกเขาดิไว้หน่อยนะจะบอกเขาดิ ผมไม่รู้ไม่รู้ที่เก็บอีกไป อืมให้ยกทีละทิศทีละตัวสองตัว พวกเธอยกกันทีละสี่ห้าตัวก็หลังหักหมดเลยดิ เออ ดู หนีไม่พ้นรุ่นพี่จนได้ อืม
อืม
อืมมันเนี่ยจะได้ เนี่ยจุดลากสายไฟโจอี้บอกเขาดิลากสายไฟตรงไหน
ครับ
บอกรุ่นน้องนี่ลากสายไฟตรงไหน ต้องถอดรองเท้าไหมหรือเราย่ำรองเท้าเข้าไปเลย
ว่าอะไรเหรอ
สายไฟ
ไม่งวดเสาหน้าเสาหน้าไปไป
อ๋อ โอเค
เหลืออะไรอีก ช่วยกันคนละไม้ละมือ ไป
ไม่น่าเหลืออะไรแล้ว
ถังไว้ข้างหลัง
อืมกระเป๋าเนี่ยขึ้นไปให้หนึ่ง
ต่อนู้นด้วย
เออเป้ใครเนี่ย เป้เรา เบื้องหลังทีมงานช่างใหญ่ ออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชน กวาดลานวัดด้วย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะ ช่างใหญ่พาลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะ ครับในนามสมาคมไทยบาร์เบอร์ ที บี เอ นำโดยจันนิดหายห่วงนะครับเกรียงไกรเม่นคล้ายว่าที่นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์ นายนิติศาสตร์สัพพสอนนะครับอาจารย์นิดนงนะสารคาม แล้วก็ช่างใหญ่ด้วยนะครับ พากันมาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆนะครับ ในนามสถาบันของสอนสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะ อ่าสวัสดีไปไปเดินทางปลอดภัย ไปเอาหวยแล้ว แต่พยายามเป็นไปเอาหวยมันชอบการพนัน ชอบการพนัน
ของใช้พลังงาน
เธอจะเอาตัวไหนหวย
อืม อ
เลือกถูกไหมื
ม
เต็มทั้งแผง
คนมันจะถูกอะซื้ออะไรจิ้มอะไรมันก็ถูกหมดแหละ
เธอเอาเหมาแผงกันไปเลยดีกว่าไป เอารางวัลใหญ่ไปเลย
เหมาแผนถูกแน่นอน
<laughs> ถูกแน่นอนครับบอก <laughs> ขอบคุณลูกศิษย์จิตอาสาทุกคนเดินทางปลอดภัยเฮงรวยๆนะตัดผมไม่เก่งๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย